เราจำหลักการง่ายๆครับพี่น้องมิตรสหาย มีเสื้อแบบไหนมันจะต้องมีกางเกงแบบนั้นนะครับผม พี่น้องมิตรสหายสอบถามมาว่ามีแต่เสื้อกระเป๋าเฉียงแบบนี้หรือกางเกงมีไหมครับผมมันก็มีบ้างครับผมมีบ้างนิดๆหน่อยๆเหมือนกับเสื้อนี่แหละครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้มิตรสหายดูว่ากางเกงยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามมันมีอะไรบ้างครับผม มันก็มีด้วยกันหลายรุ่นหลายแบบนะครับพี่น้องมิตรสหาย ยกตัวอย่างเช่น ยุคเวียดนาม ยุคสงครามเวียดนามนะครับผม แต่รุ่นที่เขานิยมกันมันก็มีไม่กี่รุ่นครับพี่น้องมิตรสหายยกตัวอย่างเช่น กางเกงพวกกางเกงฮอกางเกงนักบินนะครับผมผ้ากันไฟ กางเกงรถถัง กางเกงผ้าร้อย กางเกงกระเป๋าเฉียงอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ที่จะนำมาให้มิตรสหายดูวันนี้ก็คือเป็นกางเกงกระเป๋าเฉียงยุค สมรภูมิสงครามเวียดนามครับพี่น้องมิตรสหาย เราจำหลักการง่ายๆครับพี่น้องมิตรสหาย มีเสื้อแบบไหนมันจะต้องมีกางเกงแบบนั้นนะครับผมอย่างเสื้อปาก้า มันก็จะต้องมีกางเกงปาก้า เสื้อแจ็คเก็ตฟิล เอ็ม หกสิบห้า มันก็จะต้องมีกางเกงรถถัง เอ็ม หกสิบห้า มันคู่กันครับพี่น้องมิตรสหาย ยกตัวอย่างครับเนี่ย อันนี้คือแจ็คเก็ตฟิล เอ็ม หกสิบห้า ยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามนะครับผม มันเป็นผ้าหนาเสื้อกันหนาว มันจะต้องมีกางเกงรถถังเป็นของคู่กันครับ พี่น้องมิตรสหายนะครับผมอย่าลืมครับผมจำหลักการง่าย ถ้ามีเสื้อมันก็ต้องมีกางเกงครับ พี่น้องมิตรสหาย นี่ครับ อย่างเสื้อสองกระเป๋าแบบนี้ มันมีเสื้อมันจะต้องมีกางเกงครับพี่น้องมิตรสหายโอเคครับจำหลักการนี้ไว้นะครับผมพี่น้องมิตรสหายจำหลักการนี้ไว้นะ ตัวนี้คือเสื้อปากก้า Extreme Coat ยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามครับพี่น้องมิตรสหายมันจะยาวๆแบบนี้ มันมีเสื้อมันจะต้องมีกางเกงครับผมกางเกงปากก้าเสื้อปากก้าของคู่กันครับพี่น้องมิตรสหายโอเคนะครับผม เราเอาหลักการง่ายๆเลยครับผมเอาแบบที่ว่ารุ่นที่เขานิยมเล่นกันศึกษากันนะครับผม ส่วนกางเกงฮอเสื้อฮออันนั้นผมไม่มีขอผ่านไปก่อนคลิปหน้าจะเอาให้ดูนะครับพี่น้องมิตรสหาย เรามาเข้าเรื่องกันเลยว่า กางเกงกระเป๋าเฉียงยุคสมรภูมิสงครามเวียดนาม จำง่ายๆมิตรสหาย มันมีเสื้อแบบไหน มันจะต้องมีกางเกงแบบนั้น อย่างสมมติว่ามันมีเสื้อกระเป๋าเฉียงกระดุมโชว์ผ้าเรียบ มันก็ต้องมีกางเกงเหมือนกันครับพี่น้องมิตรสหายนะครับ ผมจำหลักการนี้ไว้เลยครับพี่น้องมิตรสหาย ผมจะเอามาให้ดูครับมิตรสหาย ผมก็มีมาเยอะครับมีนิดๆหน่อยๆครับเหมือนเสื้อแหละครับผมนะครับ กางเกงกระเป๋าเฉียงยุคสมรภูมิสงครามเวียดนาม เราก็แบ่งเหมือนเสื้อแบ่งสองแบบแค่นั้นเองครับผมก็คือแบ่งตามเนื้อผ้า คือผ้าผ้าเรียบ ผ้าเรียบครับผมผ้าเรียบมันจะกันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองคือผ้า ripstop poplin คือผ้าตารางนะครับพี่สาย ในส่วนตัวผมแล้วผมชอบใส่ผ้า ripstop poplin ครับเพราะว่าอะไรมันไม่ร้อนครับผมมันระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ เหมือนกันครับพี่น้องพี่สาย มันจะมีเหมือนเสื้อครับ เสื้อแบบไหน กางเกงก็ต้องเป็นจะเป็นแบบนั้นครับพี่น้องมิตรสหายตัวนี้ครับ นะครับ ผมก็เก็บได้นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะครับนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นผ้า ripstop poplin ครับผ้าตารางนะครับ มิตรสหาย ผมก็ ชอบครับ มันเป็นความสุขทางใจที่เราได้เก็บสะสมครับพี่น้องมิตรสหายนะครับ ตัวนี้เป็น จะเป็นรุ่นสองครับ นะครับ เพราะตรง ก็เรียกว่าอะไรดึงเอวมันจะเป็นผ้าครับนะครับ แต่ว่ากระดุมมันมันไม่โชว์ครับ ส่วนรุ่นหนึ่งมันจะมีกระดุมโชว์เหมือนกันแบบนี้ครับ เหมือนเสื้อพี่น้องมิตรสหายจำไว้นะครับ หลักการจำไว้ง่ายเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น ผ้าเรียบครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์ L ไซส์ M อะไรพวกนี้ครับผม นี่ครับพี่สหายลองจับคู่กันดู ตัวนี้เป็น เสื้อกระเป๋าเฉียง ยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามเป็นผ้าเรียบครับ รุ่นสองครับพี่น้องพี่สหายมี มีบาร์ มีจ้ำเอวครับ มันจะคู่กับกางเกงครับ กางเกงตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นสองครับผมนะครับ นี่ครับผ้าเรียบ ตรงจ้ำเอวตรงรัดเอวตัวนี้มันจะเป็นผ้าครับเรื่องมีสามเป็นคู่กันครับ นะครับ ผม เวลาเราเก็บสะสมก็เก็บให้เป็นคู่เป็นเซตไปนะครับพี่น้องมิสายโอเคนะครับผม ผมก็มีมาเยอะครับผมคลิปหน้าจะเอากางเกงรถถัง กางเกงฮอกางเกงปากก้ามาให้ดูครับผมของมันคู่กันนะครับพี่น้องมิสายโอเคครับผม ถ้าใครมีอะไรที่จะชี้แนะชี้นำก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมพี่สาย ใครมีรุ่นไหนสะสมรุ่นไหนไว้บ้างก็เอามาโชว์กันครับพี่น้องพี่สายจากใจสหายฟูแคมป์ไฟเพจครับผม สวัสดีครับ มิตรสหาย